กระทรวงการคลังออกจัดจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมอุ่นใจบน Wallet สบมของกระทรวงการคลังผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและจัดจำหน่ายนะครับผ่าน สี่ ธนาคารชั้นนำอาทิธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย และธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ซึ่งสามารถที่จะไปจองซื้อนะครับผ่านหน้าเคาน์เตอร์ของ สี่ ธนาคารชั้นนำได้ หรือใครอยากจองซื้อออนไลน์นะครับใน สี่ ธนาคารชั้นนำก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งก็ลองไปดูนะครับผ่าน mobile application ของแต่ละธนาคารนะครับว่าจองซื้ออย่างไรนะครับ หรือใครมีแอปเป๋าตังอยู่แล้วก็สมัครสบมของกระทรวงการคลังก็สามารถจองซื้อได้ด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวไอ้วิธีการสมัครสบมเนี่ยนะผมจะมาพูดในอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นวิธีการสมัครแบบละเอียดเลยนะ คลิปนี้จะแนะนำพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมอุ่นใจ ดอกเบี้ยสูงสุดถึง สองจุดเจ็ด นะครับ จองซื้อผ่าน สี่ ธนาคารชั้นนำให้ฟังกันก่อนว่ามีอะไรบ้างรายละเอียดเป็นยังไง วันที่จองวันไหนนะครับ ไปดูรายละเอียดกัน ข้อมูลนะครับ เอาการจองนะครับ ผ่านบุคคลธรรมดาทั่วไปก่อนละกันนะ ยังไม่ได้พูด เดี๋ยวท้ายท้าย ท้ายสไลด์จะมีการพูดถึงนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรนะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมอุ่นใจนะครับ เปิดให้จองซื้อ สองนะครับ เป็น สอง ประเภทด้วยกัน คือประเภทบุคคลธรรมดากับประเภทนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไร บุคคลธรรมดานะครับ จองซื้อ ชุด อายุ เจ็ด ปีนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ วงเงินรวมจัดจำหน่ายคือ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท มูลค่าหน่วยละ หนึ่งพัน บาท จำหน่ายนะครับ วันเวลาที่จำหน่ายเริ่มวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกหก เวลา สิบห้า นาฬิกา ช่องทางการซื้อสามารถจองซื้อผ่าน สี่ สี่ ธนาคารชั้นนำ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย และธนาคารไทยพาณิชย์ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต และโมบายแอปพลิเคชัน รวมทั้งเคาน์เตอร์ของธนาคารของสาขาต่างๆวงเงินซื้อต่อรายรวมทุกธนาคารขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท ไม่จำกัดวงเงินซื้อขั้นสูงก็สามารถที่จะจองซื้อกันได้เลย คุณสมบัติ เอ่อ คุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ซื้อนะครับ บุคคลธรรมดาที่ถือสัญชาติไทยหรือมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย วิธีการจัดสรรจะเป็นการจัดสรรแบบ small lot first นะครับ เป็นการจัดสรรพันธบัตรแก่ทุกคนที่จองซื้อและมีสิทธิ์ได้รับการจัดสรรอย่างทั่วถึงแต่อาจจะไม่ครบตามจำนวนที่จองซื้อขึ้นอยู่กับปริมาณการจองซื้อ โดยจัดสรรขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท และทวีคูณครั้งละ หนึ่งพัน บาท โดยทยอยจัดสรรเป็นรอบๆ เวียนจนครบผู้จองซื้อทุกรายนะครับ การจองซื้อก่อนหลังหรือหลายธนาคารตัวแทนไม่มีผลต่อการจัดสรรพันธบัตร เดี๋ยวผมจะมาแนะนำพวก ผมจะมาแนะนำ Small Lot First ให้ฟังนะครับ การชำระเงินและการคืนเงินนะครับผู้จองซื้อจะต้องชำระค่าจองซื้อพันธบัตรแบบทันทีในวันที่ทำรายการนะจะมาชำระที่หลังไม่ได้ กรณีได้รับการจัดสรรพันธบัตรไม่ครบตามวงเงินที่จองซื้อธนาคารตัวแทนจะคืนเงินค่าจองซื้อพันธบัตรในส่วนที่ไม่ได้รับ การจัดสรรให้กับผู้จองซื้อโดยไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยหรือค่าตอบแทนใดๆภายในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกหก Small Lot First นะครับการจัดสรรแบบทุกๆคนได้เหมือนได้เป็นรอบๆเนี่ยนะครับมีการจัดสรรแบบดังนี้นะเดี๋ยวยกตัวอย่างจะทำให้ง่ายขึ้นนะครับต่อความเข้าใจ สมมุติวงเงินจำหน่ายรวมเนี่ยนะครับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับแล้ววงเงินขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะครับในการ จองซื้อใช่ไหมเพราะนั้น วงเงินซื้อขั้นสูงนะครับ สี่หมื่น บาท นะครับวงเงินซื้อขั้นสูง สี่หมื่น บาทอย่างเงี้ยถ้ามีการจำกัดแบบนี้นะครับวิธีการจองซื้อก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับวงเงินการจองซื้อสมมุตินะ ใน A จองซื้อ สี่หมื่น บาทนะครับใน B สองพัน บาทใน C สามหมื่นห้าพัน บาทใน D ห้าหมื่น บาทรวมการจองซื้อ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเห็นไหมจะเห็นว่าการจองซื้อมัน เกินกว่าโควต้าที่ให้ไว้ที่ หนึ่งแสน บาทเพราะนั้นการจัดสรรจะเป็นอย่างนี้รอบที่หนึ่งนะครับจัดสรรให้ใน A ใน B ใน C ใน D คนละ หนึ่งพัน บาท รวมจัดสรรรอบที่หนึ่งนะครับ สี่พัน บาท จัดสรรสะสม สี่พัน คงเหลือ เก้าหมื่นหกพัน บาทที่จะต้องไปจัดสรรในรอบต่อไปรอบที่สองนะครับ ใน A ใน B ใน C ใน D นะครับได้รับการจัดสรรคนละ หนึ่งพัน บาท ในรอบที่สองรวมจัดสรรนะครับรอบที่สองคือ สี่พัน จัดสรรสะสม แปดพัน บาท คงเหลือที่ต้องจัดสรรอีก เก้าหมื่นสองพัน บาท รอบที่สามใน A หนึ่งพัน บาทใน B เต็มโควต้าแล้วไงเพราะว่าเขาจองมา สองพัน เขาได้ครบแล้วใน C นะครับ หนึ่งพัน บาท ใน D หนึ่งพัน บาท รอบนี้ถูกจัดสรร สามพัน บาทนะครับรวมจัดสรรสะสม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทคงเหลือที่ต้องจัดสรร แปดหมื่นเก้าพัน บาทเห็นไหมแล้วมันก็จะวนแบบนี้แหละมาจนถึงนะครับนี่ดูข้อสังเกตในรอบนี้รอบที่สามสิบเอ็ด จัดสรรใน A หนึ่งพัน บาทใน C หนึ่งพัน บาท ใน D หนึ่งพัน บาท รวมจัดสรรในรอบนี้ สามพัน จัดสรรสะสม เก้าหมื่นห้าพัน เหลือจัดสรรคงเหลืออีก ห้าพัน บาท นะครับ ที่ต้องจัดสรร มาที่รอบสุดท้ายใน A ได้รับ หนึ่งพัน บาท ใน B ไม่อ่าใน B ถูกไอ้นี่ไปแล้วใน C หนึ่งพัน บาทใน D หนึ่งพัน บาท รวมจัดสรรนะครับรอบนี้ สามพัน บาทจัดสรรสะสม เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ คงเหลืออีก สองพัน บาท พอคงเหลือ สองพัน บาทนะครับ เขาจะไม่จัดสรรต่อเพราะว่าพอจัดสรรรอบต่อไปมันได้ ไม่ครบ สองพัน บาทนี้จะไม่ถูกจัดสรรนะครับเพราะไม่เพียงพอที่จะจัดสรรให้กับผู้ซื้อทุกรายนี่คือเกณฑ์วิธีการจัดสรร นะครับในแต่ละรอบรอบนั่นเองเพราะฉะนั้นสรุปคือทุกคนที่จองซื้อได้รับพันธบัตรแน่นอนแต่จะได้ครบ นะครับจะได้ครบตามจำนวนวงเงินที่จองซื้อหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับจำนวนคนซื้อนั่นเองถ้าคนจองซื้อพันธบัตรเยอะ คุณ แล้วคุณจองซื้อ สูงนะจองซื้อยี่สิบล้านเงี้ยแต่คน จองซื้อยี่สิบล้านแล้วก็คนจองซื้อพันธบัตรเยอะคุณอาจจะไม่ได้ ครบวงเงินที่จองซื้อยี่สิบล้านบาท คุณอาจจะได้แค่ หนึ่งแสน นะครับ สองแสน บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ ขึ้นอยู่กับคนมาจองซื้อเยอะหรือเปล่าด้วยเพราะนั้นทุกคนจะได้การจัดสรร นะครับ การจัดสรร แน่นอน เพราะพันธบัตร ออมทรัพย์เนี่ยถูกออกแบบมานะครับให้ประชาชน นะครับได้มีส่วนร่วมในการออมโดยเฉพาะเพราะนั้นเขาออกแบบมาแบบนี้เพื่อให้ทุกคนมีส่วน ได้นะครับส่วนร่วมในการออมเงิน ฉะนั้นทุกๆคนจึง ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับการจัดสรรแบบนี้นะอ่ะ เรามาดู การประกาศการจัดสรรพันธบัตรบ้างธนาคารตัวแทนจะเป็นผู้แจ้งนะครับผลการจัดสรรรายบุคคลให้กับผู้จองซื้อโดยตรงในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกหก ผ่านช่องทาง เอส เอ็ม เอส และช่องทางอื่นๆเพิ่มเติมนะครับอยู่กับธนาคารตัวแทนแต่ละแห่งนะครับผู้จองซื้อพันธบัตรสามารถทราบ ภาพรวมการจัดสรรพันธบัตรโดยจะแจ้งว่าผู้จองซื้อพันธบัตรได้จัดสรรพันธบัตร ต่อคนสูงสุดไม่เกินเท่าไหร่นะครับบนเว็บไซต์สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะสบน และธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับตั้งแต่ สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับประกาศผลภาพรวมการจัดสรรนั่นเอง ส่วนสำหรับนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรนะครับก็ได้รับการจัดสรรด้วยเช่นเดียวกัน การจัดสรรนะครับจะแยกออกมาจากประชาชนทั่วไปนะวงเงิน ห้าหมื่น ห้าพัน ล้านบาทนะครับมูลค่าหน่วยละ หนึ่งพัน บาทแต่จะเป็นรุ่นอายุ สิบ ปีนะครับรุ่นเดียวเหมือนรุ่นเดียวนะมีอยู่รุ่นเดียวเหมือนกับประชาชนทั่วไปนะครับ แต่ ใช้ใช้ระยะเวลาหน่อยนะออม สิบ ปีนะ อัตราดอกเบี้ย สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ยน้อยกว่าบุคคลทั่วไปอีก วันที่จะจำหน่ายนะครับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกหก ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับเวลา สิบห้านาฬิกา จะจำหน่ายแค่ สอง วันเท่านั้นนะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เท่านั้นเองช่องทางการจองซื้อเคาน์เตอร์สาขาธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์วงเงินซื้อต่อรายรวมทุกธนาคารขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทและไม่จำกัดวงเงินขั้นสูงนะครับคุณสมบัติผู้จองซื้อนะครับสภากาชาดไทยมูลนิธิสมาคมสหกรณ์วัดสถานศึกษาของรัฐ โรงพยาบาลของรัฐนิติบุคคล อาคารชุดนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนิติบุคคลอื่นที่ไม่มีวัตถุประสงค์ในการแสวงหาผลกำไรวิธีการจัดสรร first come first serve นะครับก็คือมาก่อนได้ก่อนนั่นเองมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนั่นเองนะครับก็ ใครอยาก รู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพันธบัตรก็ ศูนย์ สอง สอง แปด สาม หก สาม สี่ ห้า นะครับเพราะนั้นพันธบัตรถูกออกแบบมานะครับให้ เหมาะกับบุคคลธรรมดาทั่วไปได้จองซื้อเพราะว่ามีมีวงเงินถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับในการจองซื้อเพราะนั้นเมื่อเขาถูกออกแบบมาให้เป็นรูปแบบการออมชนิดหนึ่ง ที่อัตราดอกเบี้ยสูงกว่า ธนาคารทั่วไปนะครับใน ในแง่ของเงินฝากออมทรัพย์ทั่วไปนะครับเพราะนั้นอัตราดอกเบี้ยสูง แล้วก็ ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความเสี่ยงอ่ะ ต่ำ ย้ำอีกครั้งหนึ่งความเสี่ยงต่ำเพราะนี่พันธบัตรของรัฐบาลนั่นเองนะครับไม่ต้องกลัวรัฐบาลไม่เจ๊งนะ ใครสายออมเงินด้านนี้นะครับใครสายออมพันธบัตรไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับ ลองดูนะเดี๋ยว เรื่องอื่นนะครับจะเอามาพูด กันเรื่อยๆนะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ติดตามหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วย